ประเทศไทย ใกล้มาถึงจุดนี้แล้ว ปัจจุบันนักการเมืองของประเทศไทยดาดดื่นเต็มบ้านเต็มเมืองฮะ ใช้ประเทศเป็นธุรกิจการเมืองนะครับหาเสียงซื้อเสียงและกลับมาคอร์รัปชันเรื่องของการประหารชีวิตในประเทศไทยใกล้เข้ามาทุกที สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับการต่างประเทศวันนี้ก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของราคาทองนะครับที่ปรากฏว่าทำนิวไฮ นะครับที่สำคัญไปมากนั้นจีนต้องการที่จะเป็น ตู้เซฟทองคำแห่งใหม่นะครับรวมทั้งเรื่องของจีนก็มีการประหารชีวิตอดีตเลขาธิการพรรคด้วย
ช็อก มือปืนกราดยิงจุดไฟเผาโบสถ์ในรัฐมิชิแกน ดับแล้วสองศพ บาดเจ็บอีก แปด ราย ก่อนที่ตัวเขาจะถูกวิสามัญฆาตกรรม สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า มือปืนก่อเหตุกราดยิงภายในโบสถ์คริสต์นิกายมอร์มอนแห่งหนึ่งในรัฐมิชิแกน ระหว่างประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะจุดไฟเผาอาคาร จนทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สองศพ บาดเจ็บอีก แปด ราย ก่อนที่ตำรวจจะยิงมือปืนรายนี้ หัวหน้าตำรวจวิลเลียมเรนิเย่ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่า มีผู้คนหลายร้อยคนอยู่ภายในโบสถ์ของศาสนจักรของพระเยซูคริสต์แห่งวิสุทธิชนยุคท้ายในแครนบลัง ก่อนที่ชายอายุ สี่สิบ ปีคนหนึ่งจะขับรถกระบะพุ่งชนประตูหน้าโบสถ์แล้วลงจากรถและเริ่มกราดยิง
สะเทือนตะวันตก จีนเสนอตัวเป็นตู้เซฟทองคำดึงทั่วโลกซื้อและสำรองไว้ที่ปักกิ่ง จีนวางเป้ากลายมาเป็นผู้ดูแลคลังสำรองทองคำของต่างประเทศ ในความพยายามยกระดับสถานะของตนเอง ในตลาดทองคำโลกตามรายงานของสำนักข่าวบลูมเบิร์กเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา อ้างอิงแหล่งข่าวใกล้ชิดกับประเด็นนี้ ธนาคารประชาชนแห่งประเทศจีน หรือธนาคารกลางจีนกำลังใช้ตลาดซื้อขายทองคำเซี่ยงไฮ้ดึงดูดธนาคารกลางของบรรดาชาติที่เป็นมิตร ให้ซื้อทองคำและจับเก็บมันไว้ในเขตแดนของจีน แหล่งข่าวใกล้ชิดที่ไม่ประสงค์เอ่ยนาม บอกกับสำนักข่าวบลูมเบิร์ก พร้อมระบุว่าความพยายามนี้เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา และได้รับความสนใจแล้วอย่างน้อยๆจากหนึ่งประเทศ ซึ่งเป็นชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ยังไม่รู้ตัวเตือนสติเขมรพึ่งจีนเกินไป ความจริงปักกิ่งให้ความสำคัญน้อยกว่าชาติอื่นในอาเซียน จีนกลายมาเป็นอำนาจทรงอิทธิพลที่สุดในกัมพูชา ขับเคลื่อนด้วยไพ่ใบสำคัญที่สุด นั่นคืออิทธิพลทางเศรษฐกิจ จากความเห็นของสถาบันวิจัยอิสระแห่งหนึ่งของออสเตรเลีย พร้อมแนะว่าพนมเปญจำเป็นต้องหาที่พึ่งที่หลากหลาย ไม่ใช่จะแค่คู่หูรายเดียวในปัจจุบัน และเน้นย้ำข้อเท็จจริงที่ว่า ปักกิ่งมีความสำคัญใกล้ชิดกับชาติอื่น ๆ ในอาเซียน ในนั้นรวมถึงไทยมากกว่ากัมพูชาเสียอีก รายงานของสำนักข่าวคิริโพสต์สื่อมวลชนกัมพูชาภาคภาษาอังกฤษ อ้างอิงดัชนีอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของสถาบันวิจัยโลวีพบว่าจีนอยู่เหนือสหรัฐเล็กน้อยในฐานะชาติที่มีอิทธิพลมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้คะแนน หกสิบห้า เต็ม หนึ่งร้อย มากกว่าคู่แข่งอย่างอเมริกาอยู่ หนึ่ง คะแนน ไต้ฝุ่นบัวลอยขึ้นฝั่งเวียดนาม ตาย หนึ่ง สูญหาย สิบสอง ไทยเตือนฝนตกหนักหลายพื้นที่ ไต้ฝุ่นบัวลอยขึ้นฝั่งทางภาคกลางค่อนไปทางเหนือของเวียดนามในตอนเช้ามืดวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ก่อความเสียหายแก่บ้านเรือนและหักโค่นเสาไฟฟ้า มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยหนึ่งราย และชาวประมง สิบสอง คนสูญหาย ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาของไทย เตือนว่าแม้มันอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงแล้ว แต่คาดหมายว่ามันจะทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ พายุไต้ฝุ่นซัดถล่มจังหวัดเงะอาน ตอน แปด โมงเช้าตามเวลาท้องถิ่น ด้วยความเร็วรวมสูงสุด แปดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่อนตัวลงจากระดับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตอนที่มันขึ้นฝั่งในตอนเช้ามืด อ้างอิงจากข้อมูลจากสำนักงานพยากรณ์อากาศแห่งชาติเวียดนาม ผลกระทบต่อไทยคือ ไทยมีฝนตกหนักหลายพื้นที่และฝนตกหนักมากบางแห่ง โดยเฉพาะภาคเหนือ ภาคอีสาน ใกล้เส้นทางพายุ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ก่อความเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ลุ่มน้ำ และเขตน้ำท่วมขังต่อเนื่องอีก หนึ่งถึงสาม วัน
บอสใหญ่ NVIDIA ชี้ จีนตามหลังสหรัฐเรื่องชิปแค่ระดับนาโนวินาที แนะวอชิงตันเลิกคุมส่งออก เจนเซ่นหวง ผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร NVIDIA ผู้ผลิตชิปรายใหญ่ของสหรัฐ ชี้ว่าการอนุญาตให้บริษัทอเมริกันอย่าง NVIDIA เข้าไปแข่งขันในจีนนั้น สอดคล้องกับผลประโยชน์ของทั้งปักกิ่งและวอชิงตัน ท่ามกลางความพยายามของผู้เล่นในจีน ที่กำลังเตรียมความพร้อมไปสู่การเลิกพึ่งพา NVIDIA หวงระบุว่า สหรัฐควรอนุญาตให้อุตสาหกรรมเทคโนโลยีของตนออกไปแข่งขันในระดับสากล รวมถึงในจีนด้วย เพื่อเผยแพร่เทคโนโลยีไปทั่วโลก และเพิ่มความสำเร็จทางเศรษฐกิจ และอิทธิพลทางภูมิรัฐศาสตร์ของอเมริกาสู่ระดับสูงสุด
เทรนด์ใหม่มาแรง คนจีนแห่ขายเศษเล็บทางออนไลน์ เอาไปใช้ทำยาแผนโบราณ กลายเป็นช่องทางหารายได้เสริมของใครหลายคน เมื่อบริษัทผลิตยาแผนโบราณในจีน ประกาศรับซื้อเศษเล็บของมนุษย์ เพื่อนำไปเป็นวัตถุดิบปรุงยาแผนโบราณตามการแพทย์แผนจีน ในขณะที่คนทั่วไปมองว่าเศษเล็บเป็นขยะที่น่ารังเกียจ ทว่าในตำราแพทย์แผนจีนนั้น เศษเล็บถือเป็นองค์ประกอบที่มีคุณค่าในการปรุงยารักษาอาการต่างๆ เช่น ท้องอืดในเด็ก และต่อมทอนซิลอักเสบเป็นต้น มีรายงานระบุว่าบริษัทผู้ผลิตยาแผนจีนรับซื้อเศษเล็บตามโรงเรียนและหมู่บ้าน จากนั้นจึงนำเล็บไปล้างให้สะอาด ก่อนจะตากแห้งและบดให้เป็นผงละเอียดสำหรับผสมในยาต่างๆ
สานสัมพันธ์ปักกิ่ง เกาหลีใต้เริ่มฟรีวีซ่าดึงดูดนักท่องเที่ยวจีน เป้าหมายกระตุ้นเศรษฐกิจ เกาหลีใต้เริ่มให้ผู้ถือหนังสือเดินทางสามารถเดินทางเข้าประเทศได้โดยไม่ต้องยื่นขอวีซ่าล่วงหน้า หรือฟรีวีซ่าสำหรับกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน มาตรการที่พวกเขาหวังว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมความสัมพันธ์กับชาติเพื่อนบ้านเอเชีย ในฐานะโครงการนำร่องที่มีกำหนดลากยาวไปจนถึงเดือนมิถุนายนปีหน้า กลุ่มนักท่องเที่ยว สาม คนขึ้นไปจากจีนแผ่นดินใหญ่ จะสามารถพำนักอยู่ในเกาหลีใต้โดยไม่ต้องมีวีซ่าเป็นเวลา สิบห้า วัน ความเคลื่อนไหวนี้มีขึ้นก่อนหน้าวันหยุดแห่งชาติจีนที่เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึง แปด ตุลาคม ซึ่งสอดคล้องกับวันหยุดยาวในเกาหลีใต้ในช่วงเวลาเดียวกัน ระทึก บอสใหญ่เพนตากอน สั่งนายพลอเมริกันคุมกำลังทั่วโลก บินกลับด่วน ฐานใหญ่ควอนติโก ประชุมใหญ่มีทรัมป์นั่งเป็นประธานหัวโต๊ะ เอเจนซี่และ เอ พี รายงานรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐ พีท เฮกเซต เรียกตัวนายพลอเมริกัน คุมกำลังคนจากทั่วทุกมุมโลก รวมในประเทศเข้าประชุมด่วนที่ฐานใหญ่ควอนติโก รัฐเวอร์จิเนียวันอังคารที่ สามสิบ กันยายน มีข่าวผู้นำสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์จะเข้าร่วม หลังก่อนหน้าเพนตากอนสั่งห้ามสื่อทั้งหมด ต้องขออนุญาตก่อนตีพิมพ์ข่าวการทหารอเมริกันต่อสาธารณะ เอ บี ซี News ของสหรัฐรายงานวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายนว่า มีเจ้าหน้าที่กองทัพสหรัฐระดับสูงจำนวนมาก จะเดินทางเข้าร่วมประชุมใหญ่ซึ่งมีการเปิดเผยว่า ผู้เข้าร่วมเป็นระดับคุมกำลังพลจากทั่วโลก และในประเทศเพื่อพบกับรัฐมนตรีกระทรวงการสงครามสหรัฐ พีท เฮกเซต ด้วยตัวเองแทนที่จะเป็นการพบผ่านวิดีโอคอล แหล่งข่าววงใน ห้า คนเปิดเผยในการเรียกประชุมผู้บัญชาการคุมกำลังสหรัฐทั้งหมดทั่วโลกนี้ ถือเป็นสิ่งที่ไม่บ่อยครั้งจะเกิดขึ้น นั้นจะจัดขึ้นในวันอังคารที่ สามสิบ กันยายนที่ฐานใหญ่นาวิกโยธินสหรัฐ ควอนติโก รัฐเวอร์จิเนีย
ทรัมป์เรียกผู้นำรัฐสภาหารือเพื่อหลีกเลี่ยงการชัตดาวน์หน่วยงานรัฐบาลวันพุธนี้ ริพับลิกันจวกเดโมแครตเตะถ่วงหวังต่อรอง ผู้นำริพับลิกันในรัฐสภาสหรัฐพยายามโยนบาปว่าเดโมแครตเป็นตัวการขัดขวางการผ่านร่างกฎหมาย เพื่อป้องกันไม่ให้ต้องชัตดาวน์นั่นคือปิดทำการหน่วยงานรัฐบาลกลางบางส่วน เนื่องจากไม่มีงบประมาณใช้จ่าย พร้อมกันนั้นก็เรียกร้องให้ยอมรับการออกงบประมาณระยะสั้นแก้ขัดชั่วคราว ก่อนเส้นตายในวันพุธที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ หากร่างกฎหมายดังกล่าวไม่ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาสหรัฐ หน่วยงานบางแห่งของรัฐบาลอาจต้องปิดทำการตั้งแต่วันพุธ นั่นคือวันแรกของปีงบประมาณ สองพันยี่สิบหก แม้รีพับลิกันเวลานี้มีคะแนนเสียงเกินครึ่งหนึ่ง ทั้งในวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎร แต่ในสภาสูงนั้น การผ่านมาตรการชั่วคราวเพื่อให้หน่วยงานของรัฐบาล ปฏิบัติหน้าที่ได้ตามปกติได้ ต้องได้รับความเห็นชอบอย่างน้อย หกสิบ เสียงจากสมาชิกทั้งหมด หนึ่งร้อย คน ซึ่งหมายความว่าต้องมีวุฒิสมาชิกเดโมแครตบางคนยกมือให้
เรื่องที่สะเทือนตะวันตกปรากฏว่าจีนเสนอตัวเป็นตู้เซฟทองคำดึงทั่วโลกซื้อและสำรองไว้ที่ปักกิ่ง จีนวางเป้าหมายนะครับเป็นผู้ดูแลคลังสำรองของทองคำของชาติต่างประเทศในความพยายามยกระดับสถานะของตนเองในตลาดทองคำโลก ตามรายงานของสำนักข่าวบลูมเบิร์กเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาอ้างอิงแหล่งข่าวใกล้ชิดนะครับธนาคาร ประชาชนแห่งจีนหรือธนาคารกลางจีนกำลังใช้ ตลาดซื้อขายทองคำเซี่ยงไฮ้ดึงดูดธนาคารกลางของบรรดาชาติพันธมิตรให้ซื้อทองคำจัดเก็บไว้ในเขตแดนของจีนแหล่งข่าวใกล้ชิดที่ไม่ประสงค์เอ่ยนามบอกกับสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะครับพร้อมระบุว่าความพยายามนี้เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา และได้รับความสนใจอย่างน้อยๆจากหนึ่งประเทศซึ่งเป็นชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ฮะซึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นการแข่งกัน ระหว่างสหรัฐอเมริกา กับจีนฮะเป็นตลาดใหม่ซึ่งถ้าเกิดว่าทองคำแห่มาฝากที่จีนสหรัฐอเมริกากระทบกระเทือนเรื่องเศรษฐกิจแน่นอน เรื่องที่ฮือฮาเหมือนกันนะเกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศจีนจีนก็สั่งประหารชีวิตอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ข้อหาคอร์รัปชันนะครับอดีตรัฐมนตรีเกษตรของจีนนะครับถูกประหารชีวิตตามข้อกล่าวหาคอร์รัปชัน แต่โทษให้รอลงอาญาสองปี ตามคำสั่งของศาลนะครับถังเหรินเจี้ยนนะครับรับสินบนในรูปแบบของเงินสดแล้วก็ทรัพย์สินมูลค่า หกพัน มูลค่า แปดพันหกร้อย สามสิบ ล้านบาทระหว่างปี สองพันเจ็ด ถึงปี สองพันสี่ นะครับศาลมณฑลจี้หลินนะครับทางตะวัน ออกเฉียงเหนือของจีนได้มีการแถลงลักษณะดังกล่าว บทลงโทษของถังมีการเคลื่อนไหว ใน ยุทธการต่อต้านคอร์รัปชันอย่างกว้างขวางของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะฮะซึ่งนำมาขุดรากถอนโคน พวกผู้บริหารระดับสูงหลายคน นะครับบรรดาผู้สนับสนุน การต่อต้านคอร์รัปชันของสีจิ้นผิงบอกว่ามันส่งเสริมธรรมาภิบาลแต่ฝ่าย วิพากษ์วิจารณ์โต้แย้งว่ามันเป็นการมอบอำนาจให้แก่ประธานาธิบดี ล้างบาง คู่ปรับทางการเมือง ก่อนหน้านี้นะครับถังก็เคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าการมณฑลกานซู ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศขณะเดียวกันรองประธานเขตปกครองตนเองกวางซี นะครับแต่อำนาจของเขาพังครืนลงหลังจากสืบสวนคอร์รัปชันแบบเดียวกันที่หลี่ ซ่างฟู่และเวยเฟิ่งเหอนะครับสองอดีตรัฐมนตรีกลาโหมนั้นก็โดนมาก่อนหลี่ถูกปลดออกจากตำแหน่งหลังจากทำหน้าที่ได้แค่เจ็ดเดือน และต่อมาโดนขับออกจากพรรคคอมมิวนิสต์ของประเทศจีน และการกระทำความผิดนั้นรวมถึงการสงสัยรับสินบน ตามรายงานของสื่อมวลชนแห่งรัฐนะครับต่อมามีข่าวว่าตงจุ้นนะครับ ผู้ประสานต่อตำแหน่งของหลี่กำลังถูกสอบสวนฮะในเรื่องของคอร์รัปชันเช่นกันมีคนตั้งคำถามว่าทำไมประเทศไทย ไม่ใช้บทบัญญัติลักษณะดังกล่าวในเรื่องของการประหารชีวิตนะครับผู้กระทำความผิด ในลักษณะดังกล่าวผมเรียนหุ้นส่วนฮะใจเย็นๆประเทศไทย ใกล้มาถึงจุดนี้แล้วฮะปัจจุบันนักการเมืองของประเทศไทยดาษดื่นเต็มบ้านเต็มเมืองฮะ ใช้ประเทศเป็นธุรกิจการเมืองนะครับหาเสียงซื้อเสียงและกลับมาคอร์รัปชันเรื่องของการประหารชีวิตในประเทศไทยใกล้เข้ามาทุกที ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ